ไปแล้วนะสองคนดูแลกันดีๆลูก
เดินทางปลอดภัย
โอเคดูแลกันดีๆ เดินทางแล้ว ปลอดภัยเด้อ ไปแล้ว <laughs> ค่อยเด้อแม่ย่านางเดินทางปลอดภัยเด้อ รถหนักหน่อย ไปแล้วเดี๋ยวมาเที่ยวใหม่ โอเคเดี๋ยวมาเที่ยวใหม่ <laughs> กันดีๆเด้อ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
แล้วก็มาเที่ยวอีก
เดินทางกลับพิจิตรกัน <laughs> เดินทางกลับพิจิตรกัน
แวะปั๊มเติมน้ำมันครับ เติมน้ำมัน ตอนนี้อยู่ที่ ถนนสายบางปิ้ง ออกมาจากบางปลา ออกมาจากตรงโน้นแล้วก็แวะปั๊มเติมน้ำมัน ปั๊มเติมน้ำมันครับ เส้นบางปิ้งตอนนี้เราก็เดินทางกลับบ้านไปเส้นนี้ บางปะอินสุพรรณบุรี
เดินทางมาถึงกำลังจะไปบางบัวทองสุพรรณบุรี ตอนนี้เลยบางบัวทองมาแล้วนี่กำลังจะไปสุพรรณบึงชวานสุพรรณบุรี สุพรรณบุรี สุพรรณบุรีแล้วก็จะตรงไป สุพรรณบุรี ตอนนี้เราก็ถึงสุพรรณแล้ว ถึงสุพรรณบุรี สุพรรณบุรี แวะเข้าห้องน้ำ ที่ปั๊ม ที่จังหวัดสุพรรณบุรี นี่ก็ทำกระทงขายด้วย วันนี้วันลอยกระทงด้วย
มาถึงสุพรรณแล้ว
ถึงสุพรรณบุรีแล้ว เราจะเข้าห้องน้ำก่อน
จะไปเข้าห้อง
ตอนนี้ก็ถึงสุพรรณแล้ว มาจอดที่ปั๊มแวะจอดที่ปั๊ม พักหนึ่งเราก็จะเดินทางต่อ เดินทางจากสุพรรณไปชัยนาทนี่
ให้คนรอหลงมานี่อีก
อันนี้เข้าสู่
ก็ประตูเข้าไปอ่ะ
เมืองชัยนาทแล้ว หลวงพ่อเจริญ เมืองชัยนาทเราสองฝั่งข้างทางก็ร่มเย็นเด้อ จังหวัดชัยนาท นี่ก็ชัยนาทตรงไปชัยนาท ชัยนาทแล้วเราก็จะเดินทางต่อไปนครสวรรค์ อีก30 กว่าโลถึงชัยนาท นี่ถึงชัยนาทแล้ว4 กิโลถึงชัยนาทต่อไปเราก็จะไปนครสวรรค์กัน เข้าเมืองชัยนาท ชัยนาทชัยนาท
ชัยธานีออกซ้าย
ชัยนาทก็ตรงไปก่อน ประมาณ4 กิโล ชัยนาทแล้วเราก็จะไปนครสวรรค์ต่อ ตอนนี้พ่อกับแม่เดินทางมาถึงชัยนาทแล้วกำลังจะไปนครสวรรค์ นี่ดอกพวงมาลัยให้แม่ย่านาง ไม่กดส่งนี่ใช่ไหม ส่งไหน
ยังไม่อยู่ ยัง
ยัง
คนอยู่ข้างล่าง
<laughs>
น่าจะให้มันตัด
ถึงนครสวรรค์แล้วเข้าเขตนครสวรรค์ นครสวรรค์ก็จะมีภูเขาด้วย ภูเขาเยอะอยู่นะนครสวรรค์ เนี่ยภูเขาสวยๆ บางต้นไม้นี่ภูเขาสวยๆนี่ต้องถ่ายอย่างนี้เลยภูเขา นครสวรรค์ ภูเขาสวยๆด้วย นี่เป็นป้ายไปนครสวรรค์ตรงไป อีก15 กิโลก็ถึงตัวเมืองแล้ว ถึงนครสวรรค์ จอดเข้าห้องน้ำซะหน่อย นครสวรรค์ พี่ฮอน อะไร
ลูกสาวไลฟ์อยู่ ลูกสาวกำลังไลฟ์
<laughs> โอเค
ปั๊ม
โอเค ลูกสาวไลฟ์สดเหรอ
อืม
เฮงๆรวยๆปังๆถึงตัวเมืองนครสวรรค์ ก็จะขึ้นสะพาน อันนี้เขาเรียกสะพานอะไร
ทางเดชา
สะพานเดชา
ไอ้ที่อยู่ตรงโค้งๆสูงๆนั่นน่ะ เดชาติวงศ์
สะพานเดชา ข้ามสะพานไปแล้วแล้วเราก็จะเลี้ยวไป ทางพิษณุโลกพิจิตรเราก็จะไปพิจิตร
ทางเดชาติวงศ์
ตรงไปพิษณุโลกก่อน พิษณุโลกพิจิตรไปทางเดียวกัน ถึงนครสวรรค์แล้วกำลังจะแยกไปบ้านเรา ตรงตัวเมืองนะ
ถึงหน้าบิ๊กซีแล้วติดไฟแดงอยู่
ถึงหน้าบิ๊กซี ติดไฟแดง
เลยไปก็เลี้ยวขวาไปพิจิตร
รถติดไฟแดง นี่เราก็จะแยกไป ก็จะไปพิจิตร พิษณุโลกเราก็จะไปพิจิตรกัน จะเลี้ยวไปบ้านเราแล้วทีนี้ เลี้ยวไปบ้านเรา ถนนเฉลิมพระเกียรติ นี่ ไปพิจิตรพิษณุโลกเราก็จะไปแค่พิจิตรบ้านเรา นี่เลี้ยวมาทางบ้านเราแล้วไปพิจิตรแล้ว สวัสดีเมืองพิจิตร จอดและกินข้าวหน่อยหนึ่งนครสวรรค์ เลยนครสวรรค์มานิดนึงละ มันจะไปพิจิตรละ เราก็จะแวะ กินข้าวกันก่อน บรรยากาศร่มรื่นมากเลยที่ปั๊ม จอดแวะกินข้าวกันหน่อย ปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมัน เลยนครสวรรค์มาหน่อยหนึ่ง ไหนคุณพ่อไปทำอะไรล้างมือ <laughs> ตรงไหนนะ ล้างมือ มากินข้าว <laughs> จะกินข้าว กับข้าวเราก็ห่อมา ค่ะเดินทางกันต่อค่ะ ออกจากปั๊มแล้ว เดินทางไปพิจิตร ถึงทางเลี้ยวเข้าบ้านเราแล้ว ทางเลี้ยวเข้าหมู่บ้านเจ็ดหาบเด้อ อีกสักแป๊บก็ถึงบ้านแล้ว
ตายแล้วก็ GPS ไม่ให้พูด
นี่ถึงทางเข้าหมู่บ้านเจ็ดหาบแล้ว ใกล้จะถึงหมู่บ้านแล้ว จ้าเดี๋ยวจะเข้าไปประจำ
เจ็ดห้าจ้ะ
คุ้มครองลูกหลานเด้อ ถึงบ้านปลอดภัย อันนี้โรงเรียน
เจ็ดห้า
บ้านทุ่งเจ็ดหาบ โรงเรียน มีทางไปบ้าน
ถามก็ทำเป็นลูกแล้วก็ ทำเป็นสีอ่ะ ก็เลยไม่เรียบ
ใช่
วิ่งสนุกกองทุกวิ่งกอง
อันนี้ไปไผ่รอบอันนี้ไปนก
เฮ้ยแม่ไม่ได้ไปเองหรอกบ้านไปเมาเลยซื้ออาหารแมว ไม่ได้ก็เอามาซื้อเอา
ซื้อไว้อยู่ในก็มีอยู่ในบ้านนะก็มี
อ๋อ
ยังไม่หมด เดินทางถึงบ้านปลอดภัยเด้อเนี่ยไม่อยาก
แต่วิ่ง
เข้าหมู่บ้านเราละ
มาใกล้ๆก็จะเห็นตา
เข้าหมู่บ้าน หมู่บ้านเจ็ดหาบ จ้าโอ้อาเคยกับอาคุณ <laughs> มองมาจ้ะ ถึงบ้านแล้วหมู่บ้านเจ็ดหาบ ไปถึงหน้าบ้านแล้วแล้ว บ้านเรา
เปลี่ยนเลี้ยว
นี่ศาลกลางหมู่บ้าน
เลี้ยวขวาเจอล่างโอ้ยตรงนี้กูคนตัดแน่นอน
โอ้ ใครมารอ <laughs> นั่นเราไม่ได้อยู่มันก็รกๆหน่อย ไปหาลูกก็เดือนหนึ่ง ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้วนะคะ
แล้วนะลูก
ถึงบ้านแล้ว
ถึงบ้านเราแล้ว
ถึงบ้านเราแล้ว
เอา ไปถ่าย โน่นเลย
โน่นถึงบ้านเราแล้ว
ไป แจไป
แกไปเปิดบ้าน ถึงบ้านเราเรียบร้อยแล้ว คนไม่อยู่ก็รกหน่อยนึงลูก นั่นผักแม่ปลูกไว้